โอ้หนัวนี่นะคะ มาไปยุงเค้กกับเค้กหอยามค่ะ
มันต้องจัง
ฟ้าใสทำอะไรคะลูก
มันต้องจังซี่
เอาเค้กหอยามมันจ้องจะสิ
มาดิ มันต้องจังซี่ โอ้ฉันหมายถึง มันต้องอย่างนี้
วันนี้นะคะพาเด็กๆนะคะ มาเก็บถั่วลิสงนะคะที่เราปลูกกันไว้ตั้งแต่ประมาณสัก
มันต้อง
3 เดือนที่แล้วนะคะ
หาเค้กหอยามค่ะ
เป็นถั่วลิสงที่เราไม่ได้ใช้
นี่ไงว่าคือเค้กหอยามมาจากเค้กหอยาม
อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ใช้พวกเคมีเลยนะคะ เนี่ย พอดีฝนตกค่ะเราก็เลย เก็บถั่วกันวันนี้มีเด็กๆนะคะ
ตัวใหญ่โต
มาช่วยเก็บเลย เอาฟ้าใสเก็บช่วยสิลูกไหนทำยังไงคะ
นี่ค่ะจะมา อันนี้ค่ะก็เค้กหอยามค่ะ
มันต้องจังซี่
มันกับเค้กมันตั้งจังกินนะคะ
กับเค้กขี่ยาม
กับเค้กหอยามค่ะ
แล้วทำยังไงคะไหนไหนเขาเขาเก็บถั่วยังไงลูกเก็บให้ดูหน่อยสิทำทำเป็นตัวอย่างให้ดูสิคะ
หัวหยาม หัวหยาม ได้ ได้หูจักหัวหยาม หัวหยามบ่ได้หูจักหัวหยามบ่กะแต
ไหนทำยังไงคะลูก
ให้นี่นะคะ
ไหนคะเอาใหม่สิคะ
ได้หูจักหัวหยามบ่หัวหยามกะละกะแตปูนาเด้
แบบนี้ นะคะไม่เหมือนรองเท้าให้ค่ะ
มองที่มามันอยู่เด้
เอามาดูด้วยนะคะ
มันก็หัวหยามว่านั้น
เก็บเสร็จเอามาดูด้วยนะคะ
หัวหยาม
ไม่ใช่ค่ะ
หัวหยามหัวหยามหัวซื้อไหมซื้อไหม
ตามาคือกับเค้ก หอยามค่ะ
บ่แม่น.